ตลาดนัดโคกระเบือพี่น้องทั้งนั้น โคกเจริญอำเภอสว่าง เสาร์วัน อังคารที่ยี่สิบสาม เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง
ยี่สิบห้าหัวหน้า
ฮะ <laughs> โอ้มาสวดกันได้เจ้ากระไรแห้งหลงหน้าหลงหลังอยู่ นี่พี่น้องว่าควายมันนี่เบิดเหรียญหน่อยๆว่าไร เอามีพอได้เบิ่งอยู่ดอกพี่น้อง นี่ ของหอยพดนี่ขายแล้วไปหอยพดนี่ เพิ่นให้เท่าไดแหละเสาแก่เพิ่น
สองหมื่นกว่า
ห้าพันสิบห้า
ขายรถอ่า
ขายรถสิบห้าได้สิบห้าละขายรถ
เนี่ยลำไร
อืมลำไรให้ยังเด่นนี่ <laughs> เนาะ กองเสียหลายไปนี่ละขายรถ
ขายเลย
สิบห้า
ขาย
ขาย
ถึงเสียงเลย
โอ้
แต่บ้านนอกเขาเห็นว่าคนโตมัน
เนาะ
เขาเขาไปซื้อตัวไม่
ขายเป็นตัวอย่างเนาะให้ให้บ้านนอกเบิ่งติ
ขายเลย
ขายคนเบิ่ง
ขายคนเบิ่ง
เออขายเบิ่งขายเอาซื้อเสียงไปยังล่ะหัวหน้า
มันบ่จำรูปอบตหรอกเนาะ
โอ้ยบ่ซ้ำลูกอบตดอก
ครับ
โอ้เพิ่นให้สิบสิบห้าขายสร้างขายละขายเลย
เสียแล้ว
ฮะ เพิ่นห้องจักบาทละนี่ราคามัน สี่หมื่นห้าพันลูกหยังนี่ บ่ฮู้จักพอมันเนาะ มันงามเพิ่นก็ได้ซื้อมา เพิ่นสิขายสี่หมื่นห้าพันถ้าได้เจ้าของเพิ่น เบอร์เล่ามีบ่เบอร์เล่า โอ้เฮาห้อยยศพี่น้องเพิ่นว่าบ่มีเบอร์เด้อว่าซั่น สายย่อของไผล่ะสายย่อนี่ ของหมอน้ำบ่นี่ เพิ่นว่าจักบาทอันนี้ โอ้สายย่อพี่น้องสองหมื่นห้าโอ้หนามันคือคักกะว่า เนาะ ว่ามันกระทิ่งเว้ย สองหมื่นห้าพันว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง เป็นพอพันได้เด้เนาะ สายย่อหมอน้ำไปใส่เนาะแพทย์น้ำเนาะ เพิ่นห้องไว้นั่น สองหมื่นห้าพันพี่น้องของแพทย์น้ำ จะแพทย์น้ำบ่อยู่เด้อบาทนี่ โอ้ ผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องเด้อ โทรมาเลย แพทย์น้ำแพทย์น้ำพี่น้องบ่มีเบอร์เพิ่นบ่เห็นโตเพิ่นอีสิบห้าตัวได้หลายอยู่เพิ่นว่า มา มื้อนี้เขาเจ้าซื้อกันบ่ล่ะไป โอ้นี่แม่ลูก แม่ลูกคืออ่างเดี๋ยวเขาเจ้าเอาแล้วตัวนี้แม่ เขาเจ้าซื้อเบิดแล้วพี่น้องมาสายเป็นสันตัวเพิ่นซื้อจักบาทแล้วนี่
มาสวยเนาะ
มาสวยพุ่นเนาะ
นี่บ่
เพิ่นซื้อหลายปานใดตา
ไปไปละ
ซื้อขายหลายปานใด
สามสิบเก้า
ทั้งแม่ลูกนี่บ่โอ้สามหมื่นเก้าพันพี่น้อง แม่บอกไงนึงพุ่นนะ ลูกแม่ย่างดีพุ่นเนาะ
คนเลี้ยงบ่ได้
เนาะขายคนเลี้ยงไม่คนเลี้ยงซื้อเวียดซื้อองค์วีเนาะมาซื้อหรือไผซื้อนี่
วิซื้อฮิตดี้เนี่ย
โอ้ยยังซื้อให้ราคาดีเนาะ โอ้เงินสดบ่
เงินง่ายๆ
โอ้องค์องค์วีนี่ซื้อพุ่นน่ะเงินเป็นตับอยู่ องค์วีนี่ซื้อราคาดีซื้อใจเงินสดพร้อม โอ้ผู้ใดมามีงัวแล้วมาขายองค์วีก่อนหมู่รถติจะเผาขายพื้น นี่นี่องค์วีนี่ ซื้อเงินสดเนาะรับบ้านซื้อราคาดีพร้อมจำนาไปได้พี่น้องแล้วองค์วีนี่เพิ่นซื้อดีได้นี่ มาขายเพิ่นโลดนี่ ซื้อเงินสดแบบว่าต้องห่วงว่าต้องทาวะติ <laughs> มันอยากอายุหลายแล้วเนาะ หัวอ่างแม่หัวควายควายทองอ่างบางอย่างพี่น้อง เพิ่นต่อราคากันอยู่ เพิ่นกำลังต่อราคากันตัว มันจำเป็นพี่น้องแต่เก่ามาแต่ดึกบัดนี้มื้อนี้สายแหน่จังหน่อยบ่เป็นหยัง มาสาดีกว่าบ่มา อืม โอ้ควายงามตัวนี้แม่ แม่นาง ลูกยังแล้วนี่
ลูกผู้พญาครับ
ภูพญาราคาเพิ่นหลายปานใด
ราคาครับ คู่นี่ซื้อหาหมื่นกว่า
จักโต
สอง
โอ้พุ่นตัวหนึง ลูกผู้พญา มันได้จักเดือนแล้วนี่
เท่าไดพอลูก
มัน สิบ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 สี่เดือน โอ้สูงร้อยสี่กว่าไปเลยเนาะ งามงามงามพี่น้องลูกผู้พญา ขายเป็นคู่บ่
ครับ อันขายเขาคู่
เพิ่นว่าขายเขาคู่ว่าซั่นพี่น้อง สองตัวตัวหนึงผู้ตัวหนึงเมียเนาะ ตัวนี้ตัวตัวแม่พี่น้องลูกผู้พญาอันนี้เดี๋ยวสลูกยังตัวนี้
เพชรแชมป์ครับ
ฮะเพชรแซม จักเดือนนี่
ปี
ปีละติโอ้มีเอกสารพร้อมนี่นี่พี่น้อง เพชรแซมเป็นพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ราคาหลายไปเลยล่ะใหญ่
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพัน เอาให้พ่อพันธุ์ได้แล้วเล็บเบิ่งแข้งขาพี่น้อง สามหมื่นห้าพันโอ้แต่แต่ เบอร์ติดต่อเขามีบ่ใหญ่ ศูนย์แปดหก สองสองสอง เจ็ดหนึ่งสามหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเพชรแซมวะติ นี่พี่น้อง พอพันเด้อพี่น้องเด้อพอพันเด้อเบิ่งถ่ายมันดู นี่เนาะถ่ายดีอยู่พี่น้อง เอาผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดพอพันโทรเขาสอบถามมึงเอาพี่น้อง เป็นควายเลี้ยงควายงาม อืมคู่กัน งามคู่พี่น้องควายงามคู่ ควายเลี้ยงสายเลี้ยงเลยพี่น้องเด้อ ตัวนี้หางดีตัวนี้ก็ได้ นี่พี่น้อง นี่ เอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามมึงเอาพี่เจ้าซื้อเบิดแล้วมันหรือว่ามีควายต้นมาใส่ เนี่ย อันนี้ก็ไปน้องค่ายป่ะนี่ อืม นี่พี่น้อง พวกนี้ตลาดพ้นคนก็หลายในห้อยก็มาหลายได้พี่น้อง เบิดแต่เสาพวกนี้ควาย เขาเจ้าซื้อกันเบิดแต่เสา มื้อเช้านี่ก็ก็สิมาสายพี่น้องโอ้ยมันตื่นมาแล้วเข้าไปเบิ่งคอกควายแล้วคอกงัวเราบ่เห็นงัวในคอกจักตัวแม่ งัวลักออกคอกเมื่อคืนนี่ก็เลยแล่นน้ำงัวอยู่เอางัวเข้าคอก มันก็เลยสายมื้อนี่พี่น้อง เลยมาบ่ทันเขาเจ้าเขาเจ้าซื้อเอาเบิดละควายก็ได้ พุ่นมันมาหลายอยู่ของเวียดนามพุ่น เขาเจ้าซื้อมาไว้พี่เบิด ควายหลายๆในตลาดมาเบิ่งเอาพี่น้อง สำหรับผู้ใดสิเขามาซื้องัวซื้อควายไปเลี้ยงหรือซื้อไป หยังก็สร้างพี่น้องอย่ามาสาย หันมาสายเขาเจ้าซื้อเอาเบิดก่อนเวียดนาม เฮาสิบ่ได้ งัวได้ควายอย่างนี้เขาเจ้าซื้อมาไว้พี่ พุ่นนะ ว่างัวในสนามไปใช้เบิดเวียดนามซื้อมาไว้เบิดล่ะพี่ ซากซากอยู่ข้างพี่พี่น้อง พวกนี้รถพ่วงเขาเจ้า พุ่นเขาเจ้าทารับเงินยงพุ่น นี่ล่ะพี่น้องเอาควายพุ่นนะเขาเจ้าซื้อมาไว้ เวียดนาม นี่เขาเจ้าทาเอาเงินอยู่ จ่ายเงินสดๆอยู่นี่ล่ะพี่น้อง
ได้อยู่ได้อยู่
มีงัวมีควายแล้วเขามาขายพี่น้องบ่ได้ขายยากดอก ไม่มีผู้มาซื้อแม้ในห้างเขาเจ้าเขามาซื้อ เขาแต่ว่าเอาอ้วนมาเพิ่นจอยมาเพิ่นบ่ซื้อให้ได้ซุ่มจอย หันอ้วนๆมาแล้วบ่ได้แก่เมื่อพี่น้อง ขายอย่างเดียว โอ้จักเมื่อแล้วหัวหน้านี่
สามหมื่นสาม
คุณน่ะสามหมื่นสาม
เทิงรอเทิงไงเทิงเงา
โอ้ยเสื่องก็เก่ง ปานเจ้าของ
รอก็เจ้าของ
รอก็เจ้าของอีก สามหมื่นสามผุนพี่น้องเพิ่นว่าผุน ไปไปเวียดพุ่นละ บอกพ่อพันใหญ่พุ่นหาหมื่นกว่า <laughs> ห้าหมื่นเอ็ดพุ่น พุ่นไปเวียด โอ้มือนี่พ่อพันหลายพี่น้อง พุ่นพ่อพันใหญ่ราคา แบบหลักสี่หมื่นหาหมื่นทั้งนั้นเลย มือนี่เขาเจ้าซื้อทั้งงัวทั้งควายพี่น้องมือนี่ บ่ซื้อจังไดมันก็จะฮอดปีปีใหม่ล่ะ กับงัวควายมันก็ราคามันดีดขึ้นทำบ่ซื้อช่วงนี้ก็ต่อไปก็ทั้งสิแพงไปเรื่อยเพราะว่าคนเศร้าเลี้ยงล่ะพี่น้อง เขาเจ้าเศร้าเลี้ยงเลิกเลี้ยงเบิดล่ะ เขาเจ้าก็ต้องดันราคาเด้บ่ดันบ่ได้ของเขาเจ้าเมื่อเด้ อืม มันมาสายเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ มันก็เลยเขาเจ้าก็เลยซื้อในสนามเรียบบ่หลายใส่รถมาส่ง ห้อยพุทธ เขาเจ้าแก่ขึ้นมาทั้งพี่พี่น้อง สองตัวบักเถิก ขนมาส่งอย่างเดียวเบิ่งเอารถนี่ ขี้ตมก็ได้ขายเนาะห้อยสักเนาะเจ้าเนาะ เอาขี้ตมมาขาย
โอ้ผมนี่เลยขาย
<laughs> จักบาทแล้วนี่
สิบสองสิบสามมันน่ะ
แน่ ผู้นี้ว่าสิบสองผู้นั้นว่าสิบห้า ขี้ตมก็ได้ขายเลยเนาะขี้ตมมาขาย โอ้ยสองเท่าผู้ใหญ่บ้านจักหมื่นนั่นนั่น สองหมื่นสี่พันองค์วีบ่ซื้อ
องวีองวี
โอ้องค์วีซื้อดีเนาะราคาดีพร้อมเพิ่นว่าองค์วีนี่ แล้วหัวหน้าสองตัวนี่ บ่จูนเพิ่นบ่ โอ้แพทย์น้ำไปใส่บาทนี่ ซื้อเอาล่ะ จักบาทละนี่ สองหมื่นสามของแพทย์น้ำไปอาลาดแล้วบาทนี่ โอ้ไปแล้วพี่น้องบักแค่ ง่ายมองแล้วบานนี่ พอพันแพทย์น้ำไปแล้ว หมอน้ำขายจักบาทล่ะ เศร้าสามบ่
เก้าสาม
เศร้าสามสาม สาม โอ้ สายแขะของแพทย์น้ำไปแล้วพี่น้อง โอ้หมาเนาะ เฮ้ยยิ้มแย้มแจ่มใสในห้อยเพิ่น บ่ โอ้เป็นแสนไปแล้วเนาะมันมันสายแขะมันหายากได้ควายแขะ สายย่อมันแพงอยู่เด้อ
บ่ได้ตั้งใจเอามาขาย
บ่
ล่อควายเถิกมานะมันบ่ขึ้นรถ้
โอ เราเขาเราซื้อจ้อย
คือเขาบังคับเอาซะ
นั่นแล้วล่ะเขาเจ้าซื้อสายย่อไปหลายตัวแล้วเด้อ
ขายแล้วบักเตี้ย
บักเตี้ยย่อขายเรียบร้อยแล้ว
เขาอยู่หันเขาว่าเขาซื้อห้าพัน
อืม พ่อยศได้ขายแล้วบ่เจ้า
บ่ได้ขายจักตัวครับ
อืมได้ขายจักตัวแล้วมื้อนี่
ขายสองตัว
เนาะ
เหลือตัวนี้
เหลือตัวนี้เนาะบักเทือกน้อยเนาะเอาไปขุนซะก่อน <laughs> ขายขึ้นบ่ได้ขายลงเอาว่าซั่นมันจังได้ขายว่าซั่นเพิ่นว่าตำรามันมีอยู่ดิ สองตัวนี่
เพียงครับ
เพียงหยังล่ะ
เพียงห้าหมื่น
โอ้ห้าหมื่น นี่พี่น้องห้าหมื่นเลยดิ ห้าหมื่นขายให้เวียดไปแล้ว
ดังน้ำจักบาทเนี่ยครับ
ทำตาสักลง
สักลงคนสิยอดวิวสิยายอยู่สัก
นี่ครับอีพ่อเด้ออีพ่อเพิ่นก็ยังอยากดังเนาะ
เนาะ
ผู้ใดหิวว่าตักก็มีมนต์เนาะ
ลูกเคยถาเบิ่งอยู่
ลูกเคยแต่เบิ่งอยู่เนาะ
ลูกเคยได้การเด้ลูกเคยถาเบิ่งอยู่ว่า เพิ่นว่าอยากขายสิบสามห้าร้อยว่าซั่นพี่น้องนี่สองตัวพุ่นเด้บ่แม่นตัวเดียวตัวนั้นสิบห้าบ่ติ
ตัวนั้นสิขายสิบแปดฮะ
โอ้เขาให้สิบห้าแล้ว
สิบห้า
แต่ว่าตัวนี้สองตัวนี้สิบสามห้าร้อย
สามห้าร้อย
มองขาย อันขายขึ้นบ่ได้ก็สิขายลงอยู่
การลดอยู่เงินร้อยเนาะ
โอ้เพิ่นว่าลดให้อยู่เด้อเงินร้อย
อยู่ในตลาดลด
นี่เพิ่นว่าลดอยู่
แต่ไปเงินนี่
ไปขอไปเฮียก็เพิ่มอย่างเดียว
เพิ่มอย่างเดียว
อันที่ซื้อโทรมาเดียวนี่รถเนาะเบอร์เดียวบาทนี่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองสองเจ็ด
สองสองเจ็ด
ศูนย์เก้าห้าหก
ศูนย์เก้าห้าหกนี่พี่น้องห้อยพดพดเนาะ โทรมาเลยพี่น้องเด้อนี่เพิ่นว่าราคายังคุยกันได้อีกอยู่ว่าซั่น เอ้าคือพ่นสีล่ะขายบ่หรือซื้อ
ซื้อจ้ะ
ซื้อคืนเพิ่นบ่
ซื้อลูกเพิ่น
ซื้อเอาแต่ลูกจักบาท แม่นี่จักบาทสนั่งนี่ ตัวนี้เข้าไปซะนี่
ของนั่งนี่ละจ้า
จักบาทนี่
เปิดไว้สิบเจ็ดห้าร้อย
โอ้หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยตัวตัวนั้นเด้บาทเนี่ย
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกัน
เบอร์ติดต่อเขาศูนย์
หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกหกสอง
หกหกสอง
สองสี่เจ็ดห้า
สองสี่เจ็ดห้าห้อยกุ้งน้องซาดนี่พี่น้องผู้ใดอยากได้จะโทรเข้ามาไว้ๆเด้อพี่น้องเด้อนี่เป็นควายเลี้ยงนี่พี่น้องงามๆเลยต่อกับรถติอันผู้ใดเห็นจะขายงัวให้เราติ <laughs> ซื้อมาห้าพันสิขายเจ็ดพันวะติต่อให้หกพันยังบ่เอาอยู่
เอาขึ้นรถซอยก็คักแหม
เออเห็นนั่นมองซื้อ
ให้กำไรพัน
โอ้พ่อใหญ่บ้านเห็น
นั่น
เออนั่นดิเพิ่นว่านั่นดิเพิ่นจะขายเจ็ดพันลูกหลานให้หกพันยังบ่ขายอยู่เห็นฮอดมองซื้อติ
ไปเอาขึ้นรถเลยพ่อ
ทั้งนบทั้งไหวก็บ่ขาย
โอ้แนวนี้เนาะพ่อใหญ่บ้านเนาะ
ใจดำ
ใจดำคนผู้นี้ใจดำมาติอาเทบ้านเห็นจะขายงัวให้เด้อติ